นะครับก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้นะครับพบกับครูต้อมอีกครั้งนะครับ กับวิชาคณิตศาสตร์นะครับผมก็วันนี้คุณครูก็จะมาอธิบายเรื่องของการบวกแบบ3จำนวนนะครับ ว่า เราจะมีการบวกอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ให้นักเรียนลองทำไปพร้อมๆกันเลยได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้นักเรียนเปิดหน้า 53 นะครับผมก็เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของการบวก3จำนวนเนี่ยว่ามันเป็นมาอย่างไงเราเคยบวก2จำนวนไปแล้วนะครับ3จำนวนก็มีหลักการเดียวกันนะครับ หลักการของมันก็คือว่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนนะครับ ตัวอย่างก็คือว่า 345 นะครับ บวก 43 เนาะ แล้วก็บวกเท่าไหร่ บวก 294 เห็นไหมครับ วิธีการบวกนะครับ วิธีการบวกนี่คือว่าจะต้องตั้งหลักให้มันตรงกันนะครับ หลักต่างๆเนี่ยเดี๋ยวต้องตรงกันนะครับ หลักต่างๆเราต้องตรงกันนะครับ หลักก็มีกี่หลักครับ มีอยู่3หลักนะครับ คือหลัก10หลักหน่วยหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ตั้งให้มันตรงกันเนาะ300นะครับ300เลข3อยู่ในหลักร้อยนะครับ เลข4อยู่ในหลักอะไรหลัก10เลข5อยู่ในหลักหน่วยตั้งแบบนี้นะครับ43ก็เห็นไหมครับเลข4อยู่ในหลัก10เลข3อยู่ในหลักหน่วย294 2อยู่ในหลักร้อยนะครับ9อยู่ในหลัก10นะครับ4อยู่ในหลักหน่วยนะครับ วิธีการของมันก็คือว่า เอาง่ายๆคือไม่ว่าจะบวกกี่จำนวนก็แล้วแต่นะครับ หลักจะต้องตรงกันนะครับนะหลักหน่วยเนี่ยจะต้องตรงเลยนะครับ หลักต้องตรงกันทุกตัวเลยนะครับ ไม่ตรงเนี่ยจะบวกผิดนะครับ นะครับ ต้องตรงกันหลักหน่วยตรงเนี้ยนะครับ หลักตรงเนี้ย ต้องตรงกันนะครับ ตรงกันจากนั้นเราก็เริ่มบวกนะครับ ก็บวกวิธีการบวกบวกจากหลักอะไรครับ บวกจาก หลังมาหน้าก็คือหลักหน่วยไปหลักหาหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย วิธีการบวกแบบนี้เนาะนะครับอ่ะเรามาเริ่มบวกกันเลยดีกว่านะครับ เราบวกหลักหน่วยก่อนเนาะหลักหน่วยก็คือว่า5บวก3เป็น8นะครับ8บวก2 8บวก4เป็น10 2ก็ใส่อะไรใส่2ทด1เห็นไหมอย่าลืมนะครับถ้าบวกนะครับถ้าบวกแล้ว มันเกิน10นะครับแล้วมันมีถ้ามันเป็นตัวทดนักเรียนก็หัดท่องไว้นะใส่2ทด1นะ นี้เนาะก็ใส่เฉพาะหลักหน่วยนะครับ หลัก10ก็ทดลงไปนะครับ ต่อมา4นะครับหลัก10ก็คือ4บวก4เป็น8 8บวก9เป็น17ทดอีก1เป็น10 8ก็ใส่อะไรใส่8ทด1นะครับ ต่อมาหลักร้อยหลักร้อยคือ3บวกกับ2เป็น5ทดอีก1เป็น6นะก็ได้คำตอบเป็น682นะครับหลักการของมันก็คือว่าตรงนะครับบวกทีละหน่วยบวกทีละหลักนะครับหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลัก10บวกหลัก10หลักร้อยบวกหลักร้อยแล้วก็บวกจากข้างหลังมาข้างหน้าก็คือหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยนั่นเองนะครับแต่ทีนี้นะครับการบวกนะมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการบวกมีคุณสมบัติการสลับที่นะครับการบวกมีคุณสมบัติการสลับที่หมายความว่ายังไงนะครับครูครับหนูอยากเอาแบบ345ก่อน345 345บวกกับ294ได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูกันบวกกับอีก43เห็นไหมครับบวกแล้วขีดเส้นใต้1เส้นนะครับจากนั้นเราเริ่มบวกกันนะครับ5บวก4เป็น9 9บวกหลักหน่วยก่อนนะ5บวก4เป็น9 9บวก3เป็น10 2ใส่2ทด1นะครับ4บวก9เป็น10อะไร13 13บวก4เป็น17ทดอีก1เป็น10 8ใส่8ทด1นะครับแล้วก็3บวก2เป็น5ทด1เป็น6เท่ากันไหมครับเท่ากันนะครับดังนั้นนะครับการบวกจะมีคุณสมบัติการสลับที่นะครับถ้ามีคุณสมบัติการสลับที่หมายความว่าถ้าหนูบวกตัวทดก่อนได้ไหมครับ บวกได้เลยนะครับบวกตัวทดได้มาก่อนได้ไหมได้นะครับลองดูนะครับ บวกตัวทดก่อนก็ได้นะบวกจากตัวทดเลยก็ได้กลัวหลงเนาะเวลาบวกมาถึงตัวสุดท้ายแล้วเฮ้ยลืมตัวทดอย่างเงี้ยหลงนะครับเราก็บวกตั้งแต่ทดเลยนะครับ5 5บวก4เป็น9 9บวก3เป็น12ใส่2ทด1ต่อมา1บวก4เป็น5 5บวก9เป็น10อะไร14 14บวก4เป็น10 8ใส่8ทด1นะครับ ต่อมาหลักร้อยหลักร้อย3 1บวก3เป็น4 4บวก2เป็น6เห็นไหมครับครูมันก็ไม่ต้องไปบวกตัวทดอีกแล้วนะครับครูก็ บวกตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับเรียงจากบนลงมาข้างล่างเลยนะครับหรือไม่งั้นเดี๋ยวนักเรียนไปถึงตัวสุดท้ายแล้วลืมทดนะครับอย่างเงี้ยมันจะลำบากนะครับแล้วก็เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ขีดเส้น2เส้นนะครับเมื่อว่าให้มันได้คำตอบแล้วก็ถือว่าจบแล้วนะครับนี่คือได้คำตอบนะครับดังนั้นหลักการบวกนะครับ หลักการบวกเราจะบวกตั้งแต่หลักหน่วยนะครับหลัก10หลักร้อยคือบวกจากข้างหลังมาข้างหน้าก่อนนะครับ ก็ให้นักเรียนได้ลองทำนะครับ ให้ลองทำเนาะอย่างเช่นตัวอย่างข้อนี้นะครับ423นะครับบวก154บวก21ก็เอาอะไรครับตั้งหลักให้ตรงวิธีการคือตั้งให้มันตรงกันเลยนะครับ อันนี้มันมีตรงและเรียบร้อยนะครับก็เอาละครับ3บวก4บวก1ได้คำตอบเท่าไหร่ก็มาใส่หลักหน่วยมีทดไหมไม่มีนะครับ ต่อมาหลัก10ก็คือ2 2บวก5บวก2ก็มาใส่ตรงนี้นะครับจากนั้นก็ หลักร้อยหลักร้อยก็คือ4บวก1ถ้าอะไรก็มาใส่ ข้างล่างนะครับจากนั้นวิธีการตอบเป็นอะไรครับตอบเป็นเลขไทยนะครับ วิธีการตอบเลขไทยนะครับเขียนเลขไทยนะครับ ให้เราได้เรียนรู้นะครับเลขหลักการเขียนตัวเลขด้วยนะครับ อนาคตต้องใช้นะครับ ดังนั้นนะครับวิธีการนะครับของมันนะครับ วิธีการ นะครับ ดังนั้นวิธีการบวกครับบวกก็คืออะไรครับ1นะครับทำไมครับ1หลักทำไม หลักต้อง ตรง กันนะครับ หลักต้องตรงกันนะครับ2เป็นไงครับ2บวกจากไหน บวกจาก หลัง ไปข้าง หน้าหลังไปหน้า บวกจากหลังไปหน้านะครับโอเคเนาะนะครับวิธีการบวกอย่างนี้นะครับบวกหลักต้องตรงกันแล้วก็บวกจากหลังไปข้าง หน้าก็ฝากเรียนทำนะครับก็ฝึกบ่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นเดี๋ยวก็จะเก่งเองนะครับวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ ไม่ยากนะครับแต่ขอให้เข้าใจนะครับแล้วก็เป็นวิชาที่เราจะเป็นต้องใช้นะครับตั้งแต่เราเกิดมานะครับจนถึง ตอนนี้นะครับเราต้องใช้เนาะแล้วก็หลักการบวกการลบการคูณการหารเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆพัฒนาไปนะครับเมื่อเราทำพวกนี้เก่งแล้วเราก็จะเก่งนะครับก็ฝากไว้นะครับสุดท้ายคือต้องฝึกฝนเยอะๆนะครับก็ฝากเรียนทำหน้า ถึงหน้า55นะครับของการบวก3จำนวนนะครับแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับเดี๋ยวครูจะพูดถึงในเรื่องของการลบนะครับการลบเชิงเส้นลบอย่างไรนะครับ ก็วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย